ไม่มีครับ
ลุงเขาเงียบเลยครับ
ไม่มี
ลุงเงียบเลย
ลงไปดูดิพี่แจ็ค
ฮะ
ลงไปดูดิ
ไม่กล้าลง
พี่ชายลงพี่
โอ้ย
ขึ้นแล้วไม่กล้าลงครับห้าง
ผมไม่กล้านะ
ตามกฎของห้างเนี่ยเขาเวลาขึ้นแล้วเขาจะไม่ให้ลงนะพี่นะอันตรายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าใครก็ตาม
ใช่ครับ
ใครมาเรียกก็ตามห้ามลงจากห้างเด็ดขาด
ใช่ห้ามลงเด็ดขาดนะครับผม
ลุงของ
ดูจากทรงแล้วน่าจะ
ลุงเขาไม่ไปไหนแล้ว
สมิงหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้เหมือนไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วครับ
นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่นะโปรดใช้จักรยานในการปั่นไม่ใช่ เปิดใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพี่ๆอาจจะเป็นเสือสมิงก็ได้อาจจะเป็น
ก็
คนเร่ร่อนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ลงไปคุยกับแกเอง
อืม
เลยจะลงไหมเหรอสอน
ใช่
อยู่ที่
ผมจะลงไปคุยเองพี่แจ็ค
ใช่เปล่า
มันจะได้เหรอมันจะดีเหรอ
มันจะดีเหรอ
มันดีดิพี่
มันอันตรายนะ
ไม่เป็น